ในนี้ครับท่านประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บริเวณตรงกลางของโต๊ะบวงสรวง มาจุดธูปเทียนบูชาคานแถน กราบขอบพระคุณครับท่านประธานในพิธีครับที่ได้เกียรติในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยโอกาสนี้
ขอร้องใจกันอธิษฐาน ไหว้ครูผู้ใครครูมันนะครับ อิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามิอเภกาเมจรุเปกิริสิขลตาเตจันตาริเค วิมาเนทิเประเทจคาเมตรุวนาคาหเนเคหวัตุมิเขเต ภูมาจยันตุเทวาสลทะปวิสเมยักขคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสะปนะกโรอายังปทันตาขอเทพราเจ้าจงปราโมทมโนสารจำนง แห่งองค์พระมหากษัตริย์ขติยวงศ์อรุณเดชอีกกับข้าวเทเวศทั่วทิศาสาธุสาธุสังเคอยู่ในช่องชกามาพระจรสวรรค์กาเมอยู่ในกามภพอันจังหวัดวงจรูเปเทพดาเจ้าดำรงอยู่ในรูปภพสิริสิขลตเต อยู่ในห้วงมหันนบสิงขอนเขตและขุนเขาจันทริเขเทพราเจ้าอยู่กันเนืองแน่นในอากาศวิมาเนวิมานมารัตนมณเฑียรทองที่เประเทเทพยาเจ้าอยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวงจากยันตุเทวาเทพดาเจ้าทั้งหลายวันนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านให้เสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วยสลัทลวิสเม เทพราเจ้าที่อยู่ในเหวผาฝั่งน้ำและบนบกไม่ได้เสมอกันยักขคันธพนาคาทั้งยักษาคนทันและนคราชผู้เป็นใหญ่ติดทันตาสันติเกยังเทพดาเจ้ามีความสุขทุกตำบลมุนิวรวจนังอีกทั้งฤาษีมุนีนาถทุกแห่งหนท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนด้วยตบะเดชาสาทโวดูก่อนเทพราเจ้าทั้งปวงเมจงเกษมสารตามลำดับด้วยศรัทธาบารมีอันตรายจงอย่ามาย่ำยีโรคภัยไม่มีมาบีทาจงสมบูรณ์พูนผลเป็นมงคลสวัสดีสมกับความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเถิดทั้งอันตรายยาวินัสสันติสิทธิพุทธาสิทธิธรรมาสิทธิสังฆาสิทธิเตชาชยสิทธิพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสัง ฆคุณังมาตาปิตาครูอาจาริยะเทวสัพพะอาคุณโสถีภวันตุเม โอมอันว่านมัสการศิษย์จะขอกราบการคุณครูบาอาจารย์ผู้ให้การศึกษาครูอาจารย์ทุกๆคนเริ่มต้นจากวัยประถมอีกทั้งวิทยาคมเสมอมาทั้งสติปัญญาวิชาประจำใจท่านชี้ทางให้สว่างและสดใสทั้งระเบียบวินัยประจำตนศิษย์ที่ดีได้มันฝึกฝนและประพฤติตนตลอดไป ให้สังวรสำรวมเอาไว้กายและใจให้มั่นคงตั้งจิตไว้ให้เที่ยงตรงทั้งจะลองในพระคุณขอผลบุญจงเกื้อหนุนแต่อาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านทุกคนเถิดอีกท่านแม่เจ้าธรณีให้ปกปักเทพารักษ์ท่านหนอใหญ่อีกทั้งปู่ศรีอยู่จอมใจอยู่บนเขาพร้อมทั้งแม่เจ้าทาตะวันอีกทั้งองค์พ่อท่านขุนทัพโยธาผู้มีชีวาและร่วมรับขอจงมาประทับอาจรับบูชาลูกศิษย์ลูกหามาพร้อมเพียงกันด้วยกมลจิตอันผ่องใสพร้อมด้วยใจที่เคารพสิบนิ้วนบไหว้บูชาอาจาริยาผู้ประเสริฐขอจงมาบังเกิดด้วยปัญญาแต่ปวงข้าในการต่อไปเถิดสาธุ โอมสิทธิองค์ทรง พวกข้าพระเจ้าได้อาจองค์ผู้ข้าบ่ได้ประมาทคุณครูบาอาจารย์ เห็นห้อยคอพวกผู้ข้าได้ก้มดูเห็นห้อยคู่พวกผู้ข้าได้ก้มกราบคู่อาจใต้บ่ได้อาจเหนือองค์สิทธิสวงสีแก้วแก้วไพรีพินาศเอาสีธุระเป็นแทน ถือแค่ในกัดผักกรหัดทรงทับลัดสังวาน้ำมันกาดสงศีรษะประดับประดาตกแต่งสองขาแกงดังหินศิลาสองดวงตาคมกิบมองกระพริบดังต้องมนทั้งสัตว์ทั้งคนให้มาลุ่มหลงยังเดินดงพระย่าหงองอาจมีสบายแพร่ผ้าสีสวยสดดวงพักขาวหมดจดดังสำลีมีว่าจาไพเราะซอยคำนำเสียงไพเราะเสน่หาหัวบังกองกังวานปานกกาละเว ไหวพริบเอกปฏิภาณแก้วคนการเป็นยาดีขอนอบอัญชุลีด้วยเสียงกาวองค์เอกเงาพญาแถนนางรำแพนแอกไข่ขอจงได้รับรู้บูชาครูศิลปินทุกๆคนมาในมือนี้มาทำพิธีดูสูปีมาเรื่อยบ่ได้เป็นบ่ได้เหนื่อยพากันมาไหว้ครูโอมสหายักษ์
สาธุ มันหมัน รวยรวย
การอัญเชิญที่ได้จัดสรรพากันสรรเสริญท่านผู้เจริญด้วยบารมีตั้งจิตคิดมุ่งที่เชิญมาจงอย่าล่ำไรเร่งให้เกิดผล ได้จัดเครื่องบนตั้งวางมากมายพวกข้าพเจ้าน้อมเกล้าถวายผิดพลาดพลั้งไปขออภัยทั่วกันข้าพเจ้าทั้งหลายเต็มใจจัดสรรถวายเทพเทวันทุกท่านที่มาหัวหมูบายสีมีทั้งเหล้ายาเป็ดไก่ปูปลากุ้งเหล้าปลายำต้มแดงต้มขาวเข้าอันดับสามมะพร้าวอ่อนกล้วยน้ำมีตามต้องการผลไม้ห้าอย่างแต่ข้างโบราณทุกสิ่งสำคัญจัดสรรนำมาขนมหวานมันอันรสโอชาขนมถั่วขนมงานำมามากมายนุ่นเนื้อเฟื่องฟูเชิดชูสำคัญนมเนยเผือกมันครบการพิธีสาธุ
ไข่พระปริวาอาวุโสหัตถยังนางนางออทุปัญญาออกจากถึงขอบอสอบใจออกไข่เพียงกวงเป็นนางโยมนาคงคาไหลออกพระเจ้าบอกพระอินมามาจากกำเนิดเห็นปองมาสองแห่งในโลกสงสาร ในจักรวาลเรียกปูดีทุกแห่งอวกะอวกังหัตถยังสาหกรมพระเมสัตเวมเหสัมราเทพ พระอินตาตนวิเศษเทศเทพโดยธรรมตาข้าจักเชิญพระอรหันตาองค์ตรัสรู้ด้วยพระปัญญา ข้าจักเชิญพระอรหันตาองค์ตรัสรู้ด้วยปัญญา ผู้ข้าจะขอให้แล้วแค่แล้วยานสมควรขอให้ได้น้ำมันทุกตาทุกมูถ้าวาจาพิภาคอัตตะกวหารอุมวลหัวลูกอ่อนองค์เมหิอินสุองค์พระเจ้าเจมอมานางกลางนั่นแค่สีเจียวเปียวมานังขอบัตรเข้ามานังบอกพบไก่ทั้งงานพันปีอะไรขาดจะเป็นน้ำต้นผาดไหลมาบัดคอยจะเป็นน้ำเนื้อหาบัดขนวยในสั่งจะเป็นดังเสียงระนาดภายไป จะเป็นดังเสียงสะไน ผู้อยู่ทึ่งฟ้าเชิญเจ้าลงเด้อ อ้อธรรมอ้อเทพ อ้อแถนนั่งอ้อผู้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ทึ่งฟ้าเชิญเจ้าลงเด้อ อมสหมติด
จากที่ท่านพ่อครูแม่ครูของเราได้กล่าวคำอัญเชิญและสรรเสริญท่านแล้วเมื่อท่านเสด็จลงมาแล้วครับสิ่งที่จะได้ทำการสักการะบูชาท่านอีกหนึ่งอย่างนั่นคือเครื่องสังเวยบูชาขันขมาบูชาครูบาอาจารย์ต่างๆซึ่งในขันก็จะประกอบด้วยขันห้าขันแปดธูปเทียนดอกไม้ผ้าขาวแพรว่าต่างๆเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินกำนันครูต่างๆที่ได้จัดเตรียมไว้แล้วเป็นเครื่องครูเป็นขันครูได้ถวายเพื่อเป็นการเคารพสักการะบูชาครูท่านเรียกได้ว่าเป็นอมิสบูชาที่จะได้ทูลถวายต่อครูบาอาจารย์ของแต่ละท่านนั่นเองครับครับ นะครับและเมื่อทุกท่านได้ทำการสักการะเรียบร้อยแล้วนะครับเรียนเชิญทุกท่านพักผ่อนอย่างที่นั่งรับรองอีกสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้เรายังเหลือช่วงพิธีในช่วงสุดท้าย ผู้คนคู่เทวดาต่างๆครับยกใส่หัวและอธิษฐานระลึกนึกถึง นะครับครูบาอาจารย์ซอยคุ้มครองปกปักรักษาเพิ่นว่าศิษย์มีครูขี้กระปูมีวาดเฮ็ดอีหยังกสิเจริญรุ่งเรืองไปในภายภาคหน้านี่หากแม่นคำว่าโบราณเก่าเพิ่นเล่าสอนพี่น้องครับนี่คือคำโบราณที่เพิ่นเว้าเพิ่นว่าให้ลูกศิษย์ลูกหามีความระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์แม่นเดินไปทางใดกสิมีแต่คนต้อนรับมีแต่คน ดูแลรักษาครับมีนะเมตตามหานิยมขึ้นเวทีกสิล่ำคลองล่ำลองล่ำคือนี่คือประเพณีจารีตของเฮานะครับศิลปินหมอลำได้กระทำกันมาบ่ว่าครูใดก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าระลึกนึกถึงมีความเคารพในครูบาอาจารย์ย่อมเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชื่อเสียงโด่งดังไปทั้งหน้าอย่างแน่นอนครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญสมาคมหมอลำจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับเรียนเชิญในภาคอีสานของเฮาก็มีหมอลำนะฮะในทุกจังหวัดในทุกตำบลเลยก็ว่าได้นะครับทุกหมู่บ้านทุกอำเภอทุกตำบลนะครับนี่คือศิลปินหมอลำที่ทำการถ่ายทอดศาสตร์ศิลป์ทางด้านการร้องการรำการฟ้อนนาฏยะอีสานคีตะอีสานต่างๆนะครับ นะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีนี้นะครับเราถึงจะ ได้ให้ทุกท่านนะครับได้เคารพบูชาครูนะครับ และ สุดท้ายนะครับจะได้เป็น ทีมงานสมาคมหมอลำจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่จะได้ขึ้นเป็นลำดับต่อไปนะครับ ให้เพิ่นอำนวยอวยพรดลบันดาลปกปักรักษาเฮาผู้เป็นลูกศิษย์ลูกหาให้ทำมาค้าขึ้นทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองชื่อเสียงโด่งดังไปข้างหน้าครับศิษย์ผืนเทว่านะครับตกแต่งมากนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับจะได้เข้าสู่ในช่วงของการถวายเสียงแคนนะครับโดยท่านพงศกรอุปนิตหรืออาจารย์แคนเขียวครับศิลปินดนตรีพื้นบ้านอินเตอร์เนชั่นแนลและต่อครับสมาคมหมอลำจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับหลังจากเสร็จสิ้นแล้วนะครับเชิญทุกท่านวางขันครูนะครับและจะได้เข้าสู่ในช่วงของพิธีในช่วงต่อไปครับเอาละครับทุกท่านครับในช่วงนี้ก่อนจะเข้าสู่ในช่วงของพิธียกอ้อนะครับการแสดงถวายครูของน้องๆนักศึกษาเป็นลำดับต่อไปเชิญครับ
โอ้ย ไหวเอ้ยไหว ไหวคู่กบไหวคู่เข้า คู่ พ่อแม่ของเฮาอย่าลืมเด้อพระคุณทาน ไหว้คุณครูบาอาจารย์ผู้ศิษย์สอนเบิ่งสั่งให้ ไปเฮาสิได้ แม่นหุ่งเฮืองใส่เมียง อ๋อ มาบัดนี้ในโอกาสนี้ไหว้ครูใหญ่ประจำปี ของหมอลำหมอแคนห่วมกันในวันนี้ ทำพิธีไหว้ครูเสร็จแล้วอวยพรในทุกทานทุกหน่วยงานราชการมหาวิทยาลัยมขวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยสิเฮาก็ได้สิ่งดี ในโอกาสปีใหม่นี้ทุกท่านมีความสุขหายจากโรคทุกโรคภัยอย่ามาตองอย่ามีหมองอย่ามีใหม่พอยภัย มาไก่มอนนานโอ้ย อุบัติเหตุเด้อกะยาพอสิแนวไอ้สิ่งบ่ดีวายคู่แล้วเมื่อนี้ให้อายุดอกวันนั้นให้สุขังพลังสิมังมีเงินล้านให้มีงานหลายๆเด้อมวลหมอลำน้อยทั้งใหญ่ อันความเจ็บกะยาได้อันความไข้กะยามีนับตั้งแต่เมื่อนี้ทุกท่านปรารถนาอย่างให้ไหลมาที่มา ดังคงคานั้นเงินใบพันทั้งใบลอยให้เต็มถงเต็มไทยให้ไหลมาคือทองน้ำให้ไหลเข้าสู่สุทางอยากได้งัวเมสังสิรถขี่หรูหราอยากมีน้ำมีส่วนกันสิ่งใดว่าห้องเจ้าเงินไหลท้องทองไหลเข้าแน่นกระเป๋าเต็มอึง ตึง งัวสิมาถือรางวัลที่หนึ่งเป็นเศรษฐีร้อยล้านมีบ้านดังวังวายคงแล้วให้อายุดอกมันยังมาบัดนี้ให้สุขังพลัง อายุยืนเด้อกายลอยพรของพ่อบ่ลำข่อยหมอปอข่อยแถมไปให้ทุกทาน มือนี้ทำพิธีไหว้ครูมาเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยให้ทุกคนเด้อทุกท่านโอ้ยโอ้ยลำ แม่นหางนี้ไว้โลกนานาโนนามนักดาวไปโดนในเดินอาหำหามตาเจ้าสักเตรียมเทินเบาสู่เพิ่นบ่คองได้เอาเบาฟังเขากะบ่คองได้ซ้อสิตกลงนอนผู้เดียวเอ่ย แล้วกันทำนานคันนี้จบจังน้องท่านผู้งามจังน้องสั่งบ่ไป ดอกตามทางอุบลนาคำดินดำกะละบาดำสุดนั้นคันได้ป่า ผู้ป้องทางแค่เจ้าจะหาขันได้ปานนั่งวอนซ้อนหัวเออนั่งเขาจะฟังนั่งเขาจะฟังปานสนดอกกันละกันตกแต่งปากฝ่ายเจ้ามาลองเจ้าผู้หงอักขับขายว่าน้อยเอ้ยเจ้าผู้ตำบ่เด่นเมียงหมัวลำนักเกิดมาได้กาลกาลสัตว์นี่กี่ปีที่เจ้าเสมา ทุกท่านละเทมาในงานทุกท่านละเทมาในงานหน้าตาเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส พวกเรามาจากแดนไกล พวกเรามาจากแดนไกลและแต่ว่าน้ำใจเราสามัคคีอบอ้อมอารีเราพี่น้องกันอบอ้อมอารีเราพี่น้องกัน สำคัญว่าในงานวันนี้สำคัญว่าในงานวันนี้ให้พี่น้องสุขีพี่น้องมุดซึนมวนเซินมวนเซินมวนเซินงานของหัวที่สำเร็จรับเดินขึ้นบ้านให้ท่านอยู่ดีสุขีมีมังสุขขังมั่งมี เด้อผู้ฟังลำเอ่ย อย่าป่าอย่าเลยศิลปะและวัฒนธรรมเขาเด้ออย่าป่าอย่าเลยท่านรองผู้ว่าขอนแก่นเฮาเด้อ ขอบคุณครับ
ที่เป็นสิ่งที่เคารพบูชาครูบาอาจารย์ทั้งคายครูคายธรรมคายแถนยกต่อครูบาอาจารย์เมื่อท่านรับแล้วหมายถึงว่าท่านรับเราเป็นศิษย์และท่านจะได้ประสิทธิ์ประสาทพรให้กับผู้ที่มาเคารพนบนอบให้กับผู้ที่มาฝากตัวเป็นศิษย์นี่คือวัฒนธรรมประเพณีของพวกเราชาวศิลปินหมอลำรวมไปถึงคนอีสานที่แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อครูบาอาจารย์ครับและหลังจากนี้จะเป็นการฟ้อนถวายมือถวายครูบาอาจารย์ในชุดยกอ้อยอครูบูชาคุณเทิดทูนครูหมอลำจากน้องๆคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
สาธุสาธุสาธุ
เสร็จสิ้นครับสำหรับพิธีอัญเชิญเทพเทวดาครูอาจารย์กลับสู่ถ้ำวิมานยังมีคู่เทพคู่แถนคู่ถ้ำนะครับเมื่อกี้เซิร์นเปิ้นกลับแล้วลำดับต่อไปนี้ผู้ใดเตรียมดอกไม้เตรียมเครื่องบูชาครูมาที่เป็นดอกไม้พวงมาลัยนะครับหลังจากเสร็จสิ้นพิธีนี้แล้วหลังจากบันทึกภาพร่วมกันแล้วจะได้อนุญาตนะครับให้ศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะครับได้เตรียมพวงมาลัยต่างๆนะครับเพื่อ มากราบพ่อแม่ครูอาจารย์ของเราและบนเวทีนะครับเป็นในช่วงสุดท้ายนะครับทุกท่านครับขณะนี้นะครับท่านประธานในพิธีพร้อมกับพ่อครูแม่ครูศิลปินแห่งชาติของเรานะครับเกียรติของจังหวัดขอนแก่นเป็นอย่างสูงที่ได้เกียรติในการต้อนรับพ่อครูแม่ครูทุกท่านและศิลปินหมอลำทุกท่านนะครับสำหรับกิจกรรมและงานในวันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปีหน้าและครั้งถัดไปเราจะได้รับเกียรติจากทุกท่านอย่างนี้เช่นเคยครับเอาละครับทุกท่านครับในขณะนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของกิจกรรมในวันนี้แล้วครับกราบขอบพระคุณนะครับในส่วนราชการจังหวัดขอนแก่นสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นสมาคมหมอลำจากทั้ง4จังหวัดรวมไปถึงขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับไปยังท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านยุทธพรพิรุณสารครับท่านประธานในพิธีในวันนี้พ่อครูแม่ครูของเราทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในวันนี้นะครับ สวยงามมากครับ